โอเคสบายดีพี่น้องสวัสดีตอนแลงเนาะมื้อนี้สลัดสิมาปิ้งปลากินตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่กินข้าวแลงกับปิ้งปลาเนาะพี่น้อง ปลาดุกนี่ก็ซื้อเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ โลซาวพันพี่น้อง อิสระก็สิขาปลาแล้วก็สิปิ้งปลาเนาะเพราะว่าทานกับมันหุงแล้วเนาะ แล้วก็สิปิ้งปลาเลย หางเรื่องแล้ว อุ้ยตายจับยากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตายคักๆ ปลาตัวใหญ่หลายมันนานตาย ลองสังหารด้วยพระพี่น้อง ก็บ่ตายวะ ตัวใหญ่โพดวะ เนี่ยมัน โอ้ย กว่าสลาสิกะปลาได้โอ้โอ้โอ้ย พี่น้อง อืม ไปแล้วมันไปแล้ว ไป กว่าสิขาได้ โอเคมันตายแล้ว เอาก็สิล้างมาพี่น้องเนาะ อู้ยังบ่ทันตาย โอเคผ่าปลากับ มันตายเนาะมันตายแล้วพี่น้องอันนี้สลัดกับสีล้างเนาะล้างแล้วก็สิปิ้งเลยพี่น้อง โรยเกลือกับแป้งนัวใส่แล้วก็ปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาดุกบ่ใส่ขี้พี่น้อง ล้างปลาพี่น้อง พี่น้อง นี่ตัวใหญ่นะพี่น้องเนาะ ปลาตัวใหญ่ปิ้งกินแซ่บ นี่พี่น้องเอ้ย รับรองว่าแซ่บไปดีวันนี้กินปิ้งปลาแซ่บอย่างใหญ่ เอาค่ะสิปิ้งเนาะ เคี่ยวทานกันพี่น้อง เคี่ยวทานไว้ โอเค นี่พี่น้องเฮาก็สิปิ้งเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ล้างปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็เตรียมปลาเนาะ อันนี้เฮาก็สิปิ้งเนาะ ก็เฮาสิตำแจ่วอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง เอาเกลือใส่ เอาเกลือเป็นที่ตัวใหญ่ อย่าทานให้มันทั่วๆเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเหลืองทั่วเนาะ มันจังสุกง่าย โอเค เราก็ปิ้งไว้เลย โอเคเนาะ ตอนนี้สลาก็ปิ้งปลาไว้ถาก่อนเนาะ แล้วก็ตอนนี้สลาสีอันนี้ สีล้างผักเนาะพี่น้อง นี่ก็คือผักไฮเนาะ ล้างผักไว้ก่อน แล้วก็สิตำแจ่วถาเนาะพี่น้อง ปิ้งปลาให้ทันสุกเนาะพี่น้องเนาะ มันตัวใหญ่หลายมันนานสุกเนาะ ล้างผักถา อืม นี่นะพี่น้อง ล้างผักให้เป็นที่เรียบร้อย สิล้าง ใบผักบัวเราก็สิซอยใส่แจ่วนั่นเองพี่น้อง ใบผักบัวซอยใส่แจ่วเนาะ ตำแจ่วปลาแดกเนาะพี่น้องมื้อนี้ ปิ้งปลาตำแจ่วปลาแดกกินกับข้าวเหนียวแซ่บอีหลีพี่น้อง นี่ก็คือผักหอม ผักหอมห่อเนาะ โอเค ล้างผักก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะ หลังจากนี้ก็มีแต่สิตำแจ่วถ่าแล้วก็ปิ้งปลาเนาะ แล้วก็สิกินเลยเนาะพี่น้อง มะเขือเนาะ เราเสียบแล้วเราก็สิค้างไว้เนาะพี่น้อง อู้ปลา ตัวใหญ่เลย ตอนนี้มะเขือก็ได้พอดีแล้วเนาะ ส่ำนี้เนาะ นี่ เราก็สิตำเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เอามะเขือใส่ครกเนาะ มะเขือที่เราปิ้งให้เราก็ใส่ครกเนาะพี่น้อง นี่ เราก็ใส่แป้งนัวเนาะ ตำใส่แป้งนัวเอาเนาะพี่น้อง
ก็หอมตัว ก็หอม แย่มาอยู่นี่บ่ มีใจก็หอม แบงไอ้ปุ้งปุ้ง
ตำไว้เลย
กินปีเนาะมาขวดแก้วกิน แก้วก็
ตำให้มันมุนเนาะพี่น้อง จังแซ่บ โอเคเอาซอยใบข้าวบัวก่อนเนาะซอยใบบัวก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะหลังจากนี้เราก็สิ เอามะเขือที่เราตำมาใส่นี่เนาะพี่น้องแล้วจากนั้นหลังจากนี้เราจะใส่ปลาแดกเนาะ รับรองว่าแซ่บ ใส่น้ำปลาแดกลงไป นี่คือน้ำปลาแดกสดๆร้อนๆ นี่เนาะ น้ำปลาแดกเนาะ นี่เนาะพี่น้องน้ำปลาแดกเด้อนี่เด้อ นี่ใส่เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้เราก็สิเติมน้ำใส่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องตำบวงหนึ่งนี่เนาะมันจังอะไรจังบ่แข็งเนาะ โอเคเนาะปิ้งปลาของสลาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ก็คือมีผักมี ปิ้งปลานั่นเองเนาะตอนนี้สลาก็สิกินกับข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง มากันเลย อืม แบบนี้พี่น้อง ผักนั่นเอง เป็นยังห่อเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งปลา อืม กินข้าวกับข้าวเหนียวแซ่บอันนี้เนาะพี่น้องเอาอีกจะคำเนาะ โอเคเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สละก็สิจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดกด Subscribe ให้สละเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สละเฮ็ดคลิปในต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ สิลาไปก่อนบ๊ายบาย เป็นไผ